และในช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะป๊ายปายนั้นนะฮะออกมาเปิดใจกับทีมข่าวคมบันเทิงของเราครับว่าตอนนี้นั้นตัวเองลุยธุรกิจหนักเลยทีเดียวครับแต่ก็งานในวงการบันเทิงนั้นก็ไม่ทิ้งครับพร้อมบอกครับว่าตอนนี้นั้นกำลังเตรียมตัวเรียนเกี่ยวเรื่องของการบริหารธุรกิจควบคู่ไปด้วยฮะ
ใช่เป็น CEO ตัวน้อยเราก็ถามว่าชินไหมมันก็มันก็ไม่ค่อยชินบางบางครั้งมันก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ยิน ก็จะพยายามดำรงตำแหน่งให้ ให้คุ้มค่าแล้วก็มีความสุขที่สุดครับ อ่าปีหน้ามันจะเป็นการรับงานโดยผ่านผ่านทางเราเองผ่านทางผู้จัดการ เราก็อาจจะมีมีเฟดลงมาแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ลงมาเยอะขนาดนั้นครับ เพราะว่าเราจะทุกวันนี้เราก็ทำงานควบคู่กันอยู่ อ่า แต่ก็มันก็ยังไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่เราเลยอ่าอาจจะเฟดไปทางธุรกิจสักนิดหน่อย ถ้าธุรกิจคงตัวแล้วเราก็จะมา ใช่ครับ
และแว่วๆครับว่าป๊ายปายนั้นนะครับได้ชวนนุกธนดลมาร่วมธุรกิจด้วยจะเป็นแบบไหนก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมครับผมแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ happy มีความสุขในวันศุกร์สัปดาห์นะครับสวัสดีครับ